คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนของดาบพิฆาตอสูร หากซีเรียสเรื่องสปอยและยังอ่านการ์ตูนไม่จบ หรือดูอนิเมะซีซั่น2ยังไม่จบแนะนำให้ปิดไปก่อนนะครับ หากจะพูดถึงการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือ Kimetsu No Yaiba หลายคนอาจจะยกให้เป็นแอนิเมชันที่ร้อนแรงที่สุดในขณะนี้ ตีคู่ไปกับผ่าพิภพไททันหรือ Attack on Titan Final Season ซึ่งกระแสความนิยมของอนิเมะเรื่องนี้ ดังถึงขนาดที่ว่าญาติๆผมที่ไม่ดูเมะหรืออ่านการ์ตูนยังรู้จัก ยิ่งไม่นับรวมพวกสินค้าต่างๆที่ทั้งถูกลิขสิทธิ์และไม่ถูกลิขสิทธิ์ ขอแค่มียี่ห้อดาบพิฆาตอสูรแปะเอาไว้ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ไหนจะยอดขายหนังสือการ์ตูนที่ขายดีจนตีพิมพ์ไม่ทัน แถมด้วยราคา resale ที่พุ่งกระฉูดจากพ่อค้ามือไวที่ซื้อมาขายต่อส่วนตัวผมเองนั้นรู้จักกับการ์ตูนเรื่องนี้ครั้งแรกในกระทู้พันทิป ซึ่งในตอนนั้นทางมังงะญี่ปุ่นการ์ตูนเรื่องนี้นั้นกำลังถึงประมาณตอนที่ 130 ช่วงจบหมู่บ้านนักตีดาบพอดี คือตอนนั้นที่ผมเริ่มสนใจการ์ตูนเรื่องนี้ก็เพราะในกระทู้ที่ผมเจอนั้น ความคิดเห็นต่อการ์ตูนเรื่องนี้นั้นเป็นไปในทางที่ดีเป็นอย่างมาก ในนั้นยังบอกเอาไว้อีกว่าการ์ตูนเรื่องนี้นั้นจะเป็นเสาหลักของจัมเรื่องต่อไป แต่ในตอนนั้นงานของผมนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งมาก เลยทำให้ได้อ่านไปแค่ตอนเดียว จากนั้นก็หมดแต่ทำงานจนลืมการ์ตูนเรื่องนี้ไปซะเฉยๆ คืองานมันยุ่งจริงๆอะไม่รู้จะทำยังไง จนกระทั่งวันที่ 6 เมษายนปี 62 อนิเมะจากการ์ตูนเรื่องนี้ก็ได้ออกฉายทางญี่ปุ่น ซึ่งในตอนนั้นผมก็พอได้ยินข่าวมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายนัก เพราะอย่างแรกนั้นผมเพิ่งได้อ่านไปตอนเดียว เลยไม่รู้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันถูกจริตผมหรือเปล่า 2 ก็คืออนิเมะที่ทำจากมังงะโชเนนจัมป์นั้นมักจะทำไม่ได้อย่างที่ผมคาดหวังเอาไว้สักเท่าไหร่ อย่างเช่นบลีช เบลเซบับ หรือกระทั่งวันพีซ คืออนิเมะที่กล่าวมามันก็สนุกแหละ แต่ผมรู้สึกว่ามันขาดอีกนิดนึง แต่ถ้าให้ผมบอกว่ามันขาดอะไรผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันขาดอะไรและนั่นก็เลยทำให้ผมไม่ได้รู้สึกยินดียินร้ายกับอนิเมะเรื่องนี้เท่าไหร่นัก เลยไม่ได้เร่งรีบหามาดูอะไรมากมาย งานเยอะด้วยช่วงนั้น ทำงานก่อนน่าจะดีกว่า จนกระทั่งอนิเมะตอนที่ 18 ออกฉายแล้วสร้างเสียงฮือฮากันทั่วบ้านทั่วเมือง จนเริ่มดึงความสนใจของผมไปได้บ้าง และด้วยความอยากรู้ว่ามันอะไรนักหนากับตอนที่ 18 เนี่ย ผมก็เลยข้ามไปดูมันก่อน ปรากฏว่า โอ้โหไม่เจ้าเว้ย นั่นแหละครับ งานภาพแบบนั้นทำเอาผมพูดไม่ออกไปเหมือนกัน แต่พอเห็นเป็นผลงานของ Ufotable ผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นัก เพราะงานภาพของอนิเมะค่ายนี้ผมก็ชอบเกือบทุกเรื่อง มาว่ากันต่อ แต่ถึงผมจะประทับใจอนิเมะเรื่องนี้ยังไงก็ตาม กว่าที่ผมจะได้ดูมันเต็มๆก็ปาเข้าไปครึ่งปีหลังจากที่อนิเมะฉายจบแล้ว จะบอกว่าอนิเมะเรื่องนี้เข้ามาในชีวิตผมไม่ถูกจังหวะไปสักหน่อยก็ว่าได้ คือช่วงปีนั้นชีวิตผมมันค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงพอสมควร ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับงานอดิเรกหรือความชอบส่วนตัวเท่าไหร่นัก เกริ่นกันมายาวพอแล้วก็ควรเข้าเรื่องได้สักที ในตอนแรกผมคงไม่คิดจะทำคลิปนี้ ถ้าหากผมไม่ได้ดูอนิเมะดาบพิฆาตอสูรซีซั่นที่ 2 นี้คือหลังจากที่ซีซั่น2ฉาย อะไรหลายอย่างที่เฉยๆในซีซั่น1นั้น มันได้ผสมรวมเข้ากับซีซั่นใหม่นี้ แล้วสร้างความประทับใจเอาไว้มากมายให้กับผม สวัสดีครับผม BebornIX คลิปนี้คือบทหลังดู Kimetsu No Yaiba ดาบพิฆาตอสูรและฉากประทับใจของผมในอนิเมะเรื่องนี้ซีซั่น1กับ2นะ อย่างแรกที่ต้องขอพูดถึงเลยคือความรู้สึกของผมหลังดูซีซั่นที่ 1 จบแล้ว จะว่าไงดีล่ะผมคิดว่าเนื้อเรื่องและการดำเนินเรื่องของการ์ตูนเรื่องนี้นั้นมันค่อนข้างที่จะธรรมดาไปหน่อย คือการเล่าเรื่องมันเป็นเส้นตรงแบบ 1 ไป 2 2 ไป 3 3 ไป 4 4 ไป 5 อะไรอย่างเงี้ย อย่าเข้าใจผิดนะครับ การเล่าเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดี เพราะจุดสำคัญของวิธีเล่าเรื่องแบบเป็นเส้นตรงนั้นก็คือระหว่างทาง ในเส้นเรื่องของเรื่องราวทุกๆเรื่องนั้น มันจะมีจุด checkpoint ของมันอยู่ ซึ่ง checkpoint เหล่านั้นอาจจะเป็นจุดทิ้งปริศนา จุดขมวดปมของเรื่อง จุดที่ตัวละครต่อสู้กัน หรืออะไรก็ว่าไป ซึ่งรายละเอียดระหว่างการไปถึงจุด checkpoint นั้นๆ มักจะใส่ลูกเล่นสีสันอะไรต่างๆ เพื่อให้คนดูเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวก่อนที่จะไปถึงจุด checkpoint ยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยก็อย่างที่ตอนทันจิโร่ฝึกวิชาอยู่บนภูเขาเป็นเส้นเรื่องระหว่างทาง แล้วการปรากฏตัวของซาบิโตะที่มาช่วยทันจิโร่ฝึกวิชาจนผ่าหินได้สำเร็จนั้นเป็น checkpoint ของเรื่อง พูดถึงตรงนี้ก็คงจะพอเห็นภาพกันบ้าง แล้วดาบพิฆาตอสูรนั้นเส้นเรื่องระหว่างทางมันหวือหวาชวนให้ติดตามขนาดนั้นหรือไม่ ถ้าพูดถึงซีซั่น1คำตอบคือไม่ครับ ถึงแม้ว่ารายละเอียดระหว่างทางมันจะมากมายก็ตาม แต่มันก็ไม่ชวนให้ผมมีสมาธิจดจ่อกับมันเท่าที่ควร ตรงนี้อาจจะโทษที่ตัวผมด้วย เพราะตอนที่ผมดูการ์ตูนเรื่องนี้นั้นผมเปิดทีวีนอนดูอยู่บนเตียง ในมือถือโทรศัพท์อยู่มันเลยดึงความสนใจผมไปบ้างบางส่วน แต่มันก็เคยมีอนิเมะที่ทำให้ผมละสายตาจากมันไม่ได้เลยในสถานการณ์เดียวกันอย่างคิวลาคิว เปรียบเทียบกับการ์ตูน2เรื่องนี้ก็เหมือนกับคน2คนที่เดินทางไปสถานที่เดียวกัน แต่คนแรกเดินทางด้วยเท้าแต่อีกคนเดินทางด้วยเครื่องเคลื่อนย้าย3มิติ ไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้วว่าวิธีเดินทางของคนไหนนั้นตื่นเต้นกว่า แต่ใช่ว่าวิธีการเดินทางด้วยเท้านั้นมันไม่ดี แต่แค่มันธรรมดาไปหน่อยแค่นั้นเอง ถ้าเส้นเรื่องมันเฉยๆแล้ว checkpoint มันล่ะเป็นยังไงบ้าง ถ้านับเนื้อเรื่องก่อนที่จะเข้าป่าแมงมุมแล้วก็หลายจุดทำได้ดี หลายจุดก็ค่อนข้างที่จะจืด อย่างตอนซาบิโตะช่วยฝึกวิชานี้ผมมองว่ามันไม่ดีไม่แย่อะไรมากนัก แต่ก็เป็นจุดที่ชวนให้รู้สึกเอะใจอยู่บ้าง ถึงจะพอเดาได้ว่าพวกนี้มันเป็นผีมาช่วยฝึกวิชาก็เถอะนะ พอถึงจุดที่ต้องสู้กับปีศาจมือตอนคัดเลือกเข้าหน่วยพิฆาตอสูร ถึงจะไม่เด่นเท่าจุดอื่นๆที่เป็นที่พูดถึงในเรื่อง ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเป็นอย่างมาก ปมที่ถูกทิ้งเอาไว้ของซาบิโตะใน checkpoint ก่อนได้ถูกนำมาใช้ให้อินกับตรงนี้เป็นอย่างมาก ตรงจุดนี้ผมมองว่าถ้าคนดูแล้วอยากจะเลิกดูเมะเรื่องนี้เพราะรู้สึกเบื่อ การปะทะกันของทันจิโร่กับปีศาจมือนี่แหละที่จะทำให้คนตัดสินใจดูต่อ ส่วนช่วงเนื้อเรื่องภารกิจแรกของทันจิโร่กับตอนที่สู้กับปีศาจกองนั้น ผมรู้สึกว่ามันค่อยๆแผ่วลงยังไงไม่รู้ ถ้าเป็นกราฟหุ้นก็คงกำลังดิ่งลงเรื่อยๆ แต่ถึงยังไงกราฟความสนุกก็กลับมาพุ่งทะลุเพดาน หลังจากที่เข้าช่วงเนื้อเรื่องป่าแมงมุม และมันก็กลายเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ไปเลยด้วยซ้ำซึ่งปัญหาเรื่องความสนุกไม่สม่ำเสมอในช่วงแรกนั้น ผมก็พอจะเข้าใจได้เพราะอาจารย์โกโตเกะหรืออาจารย์จระเข้ผู้เขียนเรื่องนี้ อาจจะยังจับทางไม่ได้เพราะดาบพิฆาตอสูรนั้นเป็นผลงานเรื่องยาวเรื่องแรกของแก แต่พอแกเริ่มจับทางได้ตั้งแต่ป่าแมงมุมเป็นต้นไป มันก็แทบจะไม่เหลือช่วงเฉยๆหรือช่วงดีเลย มีแต่ดีมากกับโคตรดี แต่พอมองกลับไปภาพรวมทั้ง2ซีซั่น ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของดาบพิฆาตอสูรนั้นตั้งแต่ต้นจนจบจะค่อยๆเกื้อหนุนกันไปเรื่อยๆ เพื่อผลักดันให้เนื้อเรื่องบทต่อไปพีคขึ้นไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างแบบง่ายๆก็ซาบิโตะ
อีกแล้วเหรอ
พอไปถึงตอนที่ทันจิโร่สู้กับปีศาจมือ ปมที่ทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนฝึกวิชาก็หนุนให้เราอินกับเนื้อเรื่องช่วงนี้ขึ้นไปอีก และยังไม่นับรายละเอียดมากมายที่ค่อยๆหนุนเรื่องนี้ให้มันพีคและอินยิ่งๆขึ้นไปอีก และถึงความสนุกของเรื่องนี้จะสวิงไปบ้างในช่วงแรก แต่ถ้าถามว่ามันสนุกไหม มันก็สนุกแหละครับ แต่แค่ไม่ได้สนุกถึงขั้นอดหลับอดนอนดูการ์ตูนเรื่องนี้ หรือจะลงแดงให้ได้ถ้าไม่ได้ดูต่อ แต่ถ้าเนื้อเรื่องช่วงหลังป่าแมงมุมไปแล้วก็ checkpoint แต่ละจุดของเรื่องนี้นั้น บอกได้เลยครับว่าพีคยิ่งกว่าพีค อ้อเกือบลืม อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือ ในการ์ตูนเรื่องนี้นั้นมีผีครับ แบบผีจริงๆอ่ะ ผีมาช่วยทันจิโร่ฝึกวิชา และในหลาย ๆ ครั้งที่เกิดเรื่องไม่ดีกับพี่น้องคู่นี้ วิญญาณครอบครัวของพวกเขาก็จะคอยผลักดันให้ผ่านวิกฤตนั้น ๆ ไปได้ อย่างตอนป่าแมงมุมที่ทันจิโร่ตัดสินใจจะแลกชีวิตกับลุยอสูรจันทราข้างแรม วิญญาณของคุณแม่ก็มาปลุกเนซุโกะให้ตื่นขึ้นมาช่วยพี่ชาย ซึ่งถ้าจะถามว่าทำไมผมถึงคิดว่าเป็นวิญญาณจริง ๆ ไม่ใช่จิตใต้สำนึกอะไรแบบนั้นละก็ถึงขนาดมีผีซาบิโตะออกมาช่วยฝึกวิชาขนาดนั้น มันก็ไม่แปลกที่จะมีวิญญาณในครอบครัวที่เป็นห่วงพี่น้องคู่นี้แล้วออกมาช่วยเหลือยามคับขัน ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าที่ผมพูดมานี้มันประทับใจยังไง เหมือนมึงมาด่าการ์ตูนเรื่องนี้มากกว่าอีก ใจเย็นๆนะครับ ที่ผมกำลังพยายามจะบอกก็คือความประทับใจแรกที่ผมมีต่ออนิเมะและการ์ตูนเรื่องนี้นั้น อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นัก แต่การ์ตูนเรื่องนี้ก็เป็นการ์ตูนไม่กี่เรื่องที่เปิดเรื่องมาอาจจะดูจืดไปสักหน่อย แต่ก็เป็นการ์ตูนที่มีพัฒนาการจนสามารถดึงคนที่ไม่ค่อยประทับใจในตอนแรกให้หลงรักการ์ตูนเรื่องนี้อย่างถอนตัวไม่ขึ้น บ่นกันมายาวมากแล้ว เราไปดูฉากประทับใจของผมในเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันดีกว่า ฉากพวกนี้ผมจะเรียงไปตามลำดับเนื้อเรื่องนะครับ ไม่ได้เรียงตามลำดับความชอบ ฉากที่ 1 ต้อนรับกลับบ้าน หลังจากที่ทันจิโร่ผ่านการคัดเลือกเข้าหน่วยพิฆาตอสูรแล้ว ก็แบกร่างที่บาดเจ็บของตัวเองกลับมาหาน้องสาวที่บ้านของคุณอุโรโกะดากิ แล้วเนซุโกะก็วิ่งออกจากบ้านโผเข้ากอดทันจิโร่ ฉากสองพี่น้องกอดกันร้องไห้เป็นอะไรที่ประทับใจผมมาก ยิ่งตอนที่ทันจิโร่ร้องไห้แล้วบอกว่าพี่นึกว่าน้องจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว ประโยคนี้ทำเอาผมน้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้งกับความเป็นห่วงน้องสาวของทันจิโร่กันเลยทีเดียว ยิ่งตอนที่คุณอุโรโกะดากิเข้ามากอดสองพี่น้องแล้วบอกว่าดีจริง ๆ ที่ปลอดภัยกลับมา แล้วจากนั้นน้ำตาก็ไหลออกมาจากหน้ากากของเขา โอ้แม่เจ้า ผมคงนึกไม่ออกหรอกว่าคุณอุโรโกะดากินั้นโล่งใจขนาดไหนที่ได้เห็นทันจิโร่กลับมาอย่างปลอดภัย ชายที่สูญเสียลูกศิษย์จากการสอบคัดเลือกหน่วยพิฆาตอสูรหลายต่อหลายครั้ง ผมคงจินตนาการถึงความเจ็บปวดของเขาไม่ออก และทันจิโร่ที่รอดกลับมานั้น ก็คงเหมือนกับการคลายปมในใจอะไรสักอย่างของคุณอุโรโกะดากิไปด้วย ฉากที่ 2 ครอบครัว ทันจิโร่พยายามสู้ตายกับลุยอสูรจันทราข้างแรมที่ต้องการพาตัวเนซุโกะไปเป็นน้องสาวของตัวเอง แต่ด้วยศักยภาพที่ห่างกันมากทำให้ทันจิโร่โดนเล่นงานยับเยิน แต่ถึงอย่างนั้นทันจิโร่ก็ยังคงพยายามต่อสู้จนสามารถใช้ระบำเทพอัคคี หรือฮิโนคามิคางูระที่พ่อของทันจิโร่เคยสอนเอาไว้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นทันจิโร่ก็ยังทำได้เพียงแค่แลกชีวิตกับลุยเท่านั้น ในขณะที่ทั้งคู่กำลังจะแลกชีวิตกันอยู่นั้น วิญญาณของคุณแม่ก็พยายามที่จะปลุกเนซุโกะขึ้นมาเพื่อช่วยทันจิโร่ คือซีนนี้ถึงแม้มันจะเน้นแอคชั่นแต่มันก็ได้นำเสนอสิ่งที่ทันจิโร่โต้เถียงกับลุยมาตั้งแต่ตอนเริ่มเผชิญหน้ากัน นั่นก็คือเรื่องของครอบครัว สายสัมพันธ์ของครอบครัวของทันจิโร่นั้นแน่นแฟ้นยิ่งกว่าครอบครัวจอมปลอมของลุยที่สร้างขึ้นมาจากความหวาดกลัวของผู้ที่อ่อนแอกว่า ซึ่งถึงแม้คนอื่นๆในครอบครัวนอกจากทันจิโร่และเนซึโกะจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงเฝ้ามองและคอยปกป้องสองพี่น้องคู่นี้อยู่ ซึ่งตรงนี้มันดูเป็นอะไรที่เจ็บปวดและสวยงามในเวลาเดียวกันอย่างบอกไม่ถูกยิ่งหลังจากตอนจบที่ทันจิโร่ตัดคอลุยได้แล้วนั้น เป็นภาพของทันจิโร่อุ้มทันจิโร่ยกขึ้นเหมือนจะเป็นการบอกว่าทำได้ดีมากลูกชาย มันก็รู้สึกแป๊บๆขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าทีมงานตั้งใจหรือไม่ แต่บอกได้เลยครับว่า ตอนนี้ได้ใจผมไปเต็มๆ ฉากที่ 3 ท่านพ่อต้องดีใจแน่ๆเลย หลังจากที่เสาหลักแห่งเพลิงเรนโงคุเคียวจูโร่สังหารอสูรที่สถานีรถไฟลงได้ คุณยายขายข้าวหน้าเนื้อก็เหมือนจะเห็นเงาของชายที่ช่วยตัวเองเอาไว้จากอสูรเมื่อตอนที่ยังเป็นเด็ก จึงเข้าใจผิดคิดว่าเคียวจูโร่เป็นคนคนเดียวกับในตอนนั้น ซึ่งเคียวจูโร่ก็ปฏิเสธพร้อมกับบอกว่านั่นอาจจะเป็นพ่อของตนที่ทำหน้าที่เสาหลักแห่งเพลิงอยู่ในตอนนั้น ส่วนตนนั้นได้รับสืบทอดเจตนารมณ์มาจากพ่อของเขาอีกทีหนึ่ง ซึ่งก่อนจากกันเคียวจูโร่บอกกับคุณยายว่าเดี๋ยวจะเอาไปเล่าให้ท่านพ่อฟังว่าได้พบกับคนที่ท่านได้ช่วยเอาไว้ในตอนนั้น ท่านต้องดีใจแน่ๆ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเคียวจูโร่นั้นเทิดทูนและเคารพพ่อของเขาขนาดไหน ขนาดที่ว่าพ่อของเขานั้นทำตัวสำมะเลกขนาดนั้น เคียวจูโร่ก็ยังเคารพพ่อของเขาที่เป็นอดีตเสาหลักอยู่เช่นเคย และที่มันประทับใจผมนั้น เหตุผลก็ไม่ยากครับ เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเคียวจูโร่นั้นจะไม่ได้กลับไปหาพ่อของเขาอีกแล้ว เรื่องราวที่เคียวจูโร่อยากจะกลับไปเล่าให้พ่อของเขาฟังนั้น ไม่มีโอกาสได้พูดถึงเลยแม้แต่คำเดียว คือตอนที่ผมได้ยินว่าเคียวจูโร่จะกลับไปเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง ผมก็แอบรู้สึกสะอึกอยู่ไม่น้อยนะ ฉากที่ 4 เขาไม่ได้แพ้ ฉากนี้เป็นฉากที่เคียวจูโร่ตัดสินใจแลกชีวิตกับอาคาสะอสูรจันทราข้างขึ้น แต่อาคาสะนั้นไม่แลกด้วย ตัดแขนตัวเองแล้วหนีไปซะอย่างนั้น ทันจิโร่ที่ตอนนั้นทั้งโกรธเสียใจและสับสน ตะโกนด่าอาคาสะที่หนีไป ที่ทันจิโร่ทำนั้นอาจจะดูเด็กน้อยไร้เหตุผล และเรื่องที่ด่าอาคาสะนั้นอาจจะฟังไม่ขึ้นบ้าง แต่ถ้าเราพยายามทำความเข้าใจสักนิดเราจะรู้ว่าที่ทันจิโร่ทำแบบนั้น เพราะเขาเจ็บใจครับ เจ็บใจที่ตัวเองอ่อนแอจนไม่สามารถช่วยเคียวจูโร่ต่อสู้ได้ เจ็บใจที่แม้แต่เคียวจูโร่จะเอาชีวิตเข้าแลกก็ไม่สามารถกำจัดอสูรจันทราข้างขึ้นตนนี้ได้ ต้องไม่ลืมว่าถึงแม้พวกนี้จะจับดาบผ่านการนองเลือดกับอสูรมาแล้วก็ตาม แต่ทันจิโร่ก็ยังคงเป็นเด็กอายุ 15 ที่ยังคงรับมือกับความผิดหวังและอารมณ์ที่หลากหลายของตัวเองได้ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่ ฉากที่ 5 ผมทำหน้าที่ได้ดีแล้วใช่ไหม ยังอยู่กับเคียวจูโร่กันครับ หลังจากที่อาคาสะหนีไปก่อนเพราะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น เคียวจูโร่ที่บาดเจ็บหนักใกล้จะตายได้สั่งเสียเอาไว้กับพวกทันจิโร่ ซึ่งหลังจากที่สั่งเสียเสร็จแล้ว ดวงตาที่กำลังจะปิดลงของเขาได้เหลือบไปเห็นวิญญาณของลูกะแม่ของตน ซึ่งเคียวจูโร่ก็ได้ถามแม่ของเขาว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีแล้วใช่ไหม ใช่ ลูกทำได้ดีมากเคียวจูโร่คำพูดสั้นๆจากวิญญาณของลูกะนั้นแฝงไปด้วยความภาคภูมิใจในตัวของลูกชายคนนี้เป็นอย่างมาก ตรงนี้เราจะเห็นว่าแม่ของเคียวจูโร่นั้นมีอิทธิพลต่อเส้นทางการใช้ชีวิตของเขาเป็นอย่างมาก และสิ่งที่เขายึดมั่นมาตลอดก็คือคำสอนของแม่ของเขา ว่าผู้ที่แข็งแกร่งต้องปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่าเสมอ เสาหลักแห่งเพลิงยิ้มราวกับเด็กน้อยที่ได้รับคำชื่นชมจากบุพการี และนั่นก็เป็นรอยยิ้มสุดท้ายของชายคนนี้ก่อนที่เขาจะลาโลกนี้ไป ฉากที่ 6 วินาศสันตโล จากดาบพิฆาตอสูรบทอสูรย่านเลิงลมตอนที่ 10 ไม่จะโว้ย ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไง ฉากต่อสู้ที่อลังการงานสร้างแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความทุ่มเทของทีมงานได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่า background story หรือความซาบซึ้งแบบในฉากก่อนๆจะไม่มีในฉากนี้ แต่มันก็ถูกแทนที่ด้วยความดุเดือดเลือดพล่าน ที่ผมถึงขั้นเอานิ้วจิกหมอนลุ้นไปกับพวกตัวละครเอกไปด้วย นี่ขนาดอ่านหนังสือการ์ตูนมาก่อน อารมณ์ร่วมยังมากขนาดนี้ ไม่อยากจะนึกถึงคนที่เขาไม่ได้อ่านหนังสือมาก่อน ตามแต่อนิเมะจะรู้สึกลุ้นขนาดไหน และฉากนี้เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงกับคำว่าสุดยอด หรือจะให้พูดคำหยาบหน่อยก็คือ สุดตีน และทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้สึกและความประทับใจของผมที่มีต่อดาบพิฆาตอสูร Kimetsu No Yaiba ซีซั่นที่ 1 และซีซั่นที่ 2 คิดเห็นกันยังไง เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย คอมเมนต์บอกผมกันได้ หรือจะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ไม่ว่ากัน และสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ